แมวเป็นเชื้อรา รักษายังไงถึงจะหายไม่กลับมาเป็นซ้ำ เชื้อราในน้องแมวเป็นโรคผิวหนังที่พบได้บ่อย ติดต่อกันได้และสามารถติดคนได้นะคะ คลิปนี้พี่หมอพิมพ์มากับน้องมาเวลค่ะ ที่เป็นเชื้อราตั้งแต่ตัวจิ๋วๆอายุสองเดือน เป็นทั่วทั้งตัว น้องตรวจวินิจฉัยยืนยันโรคเชื้อราด้วยการเพาะเชื้อรา
การพาน้องมารักษาอย่างต่อเนื่องและมาติดตามอาการตามนัด จึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการรักษาค่ะ โดยการรักษาเชื้อรานะคะ สามารถให้ทั้งยาทาภายนอกและบางเคสต้องกินยารักษาเชื้อรา ในเคสของน้องมาเวลเนื่องจากน้องยังเป็นลูกแมวอายุน้อยนะคะ พี่หมอจึงใช้ยาเฉพาะที่ภายนอกนะคะ แล้วก็ใช้แชมพูยา รวมถึงการให้ยาที่ช่วยส่งเสริมให้ผิวหนังแข็งแรงขึ้นค่ะ การรักษาเชื้อรานะคะ ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ขึ้นไปเลยค่ะ ดังนั้นการดูแลอย่างต่อเนื่องจากเจ้าของ การให้ยาตามคำแนะนำการใช้ยาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และสิ่งที่ต้องทำเพื่อช่วยลดการแพร่เชื้อรานะคะ ก็คือการทำความสะอาดที่นอนกรงพื้นบ้าน ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะแยกกันกับน้องแมวตัวอื่นๆนะคะ แล้วก็ล้างมือทุกครั้งหลังจากที่จับน้องค่ะ หลังจากการรักษาประมาณ สาม เดือน น้องมาเวลก็ขนขึ้น ไม่มีรอยโรคเชื้อรา รูปหล่อแล้วค่ะ
ถ้าน้องแมวมี
แผลขนร่วงเป็นวง คัน อย่าปล่อยไว้นะคะ ให้พี่หมอพิมพ์จากโรงพยาบาลสัตว์เอกพิชาช่วยดูแลได้ค่ะ
หกเดือนผ่านไปน้องมาเวลโตไวรูปหล่อผิวหนังแข็งแรง ไม่เป็นเชื้อราแล้วครับ